เดี๋ยวอาการกำเริบขึ้นมาจะแย่นะคุณ
เดี๋ยวนี้ไม่เบาแล้วเนี่ยไม่เบานะ
อาการกำเริบ
ไม่เบานะ
ไม่ใช่เหรอ
หมอก็ไม่ใช่พยาบาลก็ไม่ใช่
โถคุณก็คุณอยู่โรงพยาบาลตั้งหลายวันน่ะนี่คิดถึงจะแย่อยู่แล้ว เราจะได้คุยกัน
คิดถึงอะไรอยากคุยกับผมโทรคุยเอาก็ได้
งั้นไม่แค่คุยอย่างเดียว ทำอะไรด้วย
เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวก็รู้
รู้ใช่ไหมเดี๋ยวก็รู้
ทำอะไรก็ได้ทำได้หมดอ่ะ วิตามินต้องเสริมไง
โอ้ย
โอ้ย
คุณล้างห้องน้ำเสร็จแล้วอ่ะก็มาเช็ดกระจกต่อ
โอ้ยน้อง
แล้วก็รีบๆเช็ดกระจกเลยล่ะผมจะไปอาบน้ำรอ เสร็จแล้วก็รีบตามมา
ครับผม รีบทำเลย